Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Stick War Legacy นะครับผมว้าว Legacy Legacy อะไรอ่ะก็ไม่ได้เล่นนานมากเลยนะครับผมก็จำไม่ได้แล้ว <laughs> เรียกว่าจำไม่ได้แล้วทีเดียวนะครับผมว่าเล่นถึงไหนแล้วแล้วก็เหตุการณ์เป็นเช่นไรนะผมก็งั้นก็ใส่กันเลยดีกว่าไหนๆก็ไหนๆนะอ่ะผมต้องเล่นหมวดแชมเปี้ยนให้จบนะผมเพราะว่าเหลืออีกอ่าแค่เจ็ดสิบห้าเท่านั้นนะผม <laughs> มาดินแดน No Man กันดีกว่านะผมอ่าเราเล่นถึงอ่าเฮ้ยเราจะเข้าเขตไอเทลแล้วนี่หว่าเฮ้ยตอนมีมีเพชรต้อง สามพันกว่าหกสิบเลยเหรอ ดังนั้นต้องเดือดกันซะหน่อยนะผมอ่ะซุ่มโจมตีนะผมกองทัพของคุณถูกซุ่มโจมตีโดยชาวพื้นเมืองของดินแดนนี้นะผมกำลังเสริมจะมาถึงเมื่อตะวันตกดินนะผมโปรดต่อสู้จนฝ่าจะถึงเวลานั้นนะผมเราต้องรอดชีวิตว่ะทุกคนดังนั้นเอ้าอุ้ยผมกดซื้อผิดอะชิบหายแล้วผมจะซื้อนักดาบซะหน่อย <laughs> สักซื้อคนขุดแร่มาสองคนเลยทีเดียวให้เป็นได้อย่างงี้เด้บอกแล้วจำผิดจำถูกนะผมมาเลยใครจะออกมายังไงก็ช่างฮะนะ <laughs> เดี๋ยวจะบวกให้ยับเลยทีเดียวมีร้อยยี่สิบซื้อไม่ได้ว่ะรีบขุดกันหน่อยแล้วทุกคนเร็วๆครับ มาเฮ้ยนักกระบองสามคนโอ้โหเราคนเดียวบ่ยันว่ะพูดเลยจัดหมดอะนาทีนี้มาเลย <laughs> อุ้ยมีกำลังเสริมมาแล้วว่าเราโอเคลุยบวก attack ดาบเรืองแสงเลยทีเดียวให้มันรู้ไปโอ้โหไม่ใช่ ไม่ใช่ศัตรูคู่ต่อสู้ของเราเลยว่ะนะเรานี่มันเก่งจัดๆ <laughs> มาจะปกป้องให้ดูโอ้ยมันมีคนยักษ์ด้วยชิบหายแล้ว <laughs> โอเคจะยักษ์ไม่ยักษ์อะไรกูไม่สนเท่านั้นแหละกูจะบวกให้หมดอะมาไอ้คนยักษ์ attack ให้มันรู้กันไปนี่นะกระโดดฟาดกระโดดฟันดูซิว่าอ่า นักดาบอย่างเดียวจะสามารถสู้ได้หรือไม่นะผมเอื้อมันกระเด็นแค่สามคนนะผมสังเกตเวลามันตีทีหนึ่งดังนั้นถ้าเราลุมกระตืบมันยังไงมันก็เอาชนะเราไม่ได้นะผมโอเค ถึงเราจะต้องตายไปบ้างก็เถอะ <laughs> แต่แค่ยื้อเวลาเองไม่เท่าไหร่อุ้ยตายไปหลายคนแล้วนะแต่ไม่เป็นไรหวดจัดจัดมันนะไม่ใช่เราที่หวดจัดจัดโอเค อุ้ยคนเราก็เพิ่มขึ้นนะยังยังเอื้อเห็นไหมบอกแล้ว <laughs> เอาชนะเราไม่ได้หรอกจะบอกให้มาตายไปไม่เยอะเท่าไหร่นะผมนี่ผมอ่าอัพระดับสุดท้ายแล้วใช่ไหมหมวกเรียกว่ามีเข่าเนี่ยอ่าหมดหรือยังวะมีคนยักษ์อีกก็เท่านั้นนะผมขนาดคนหนึ่งยังสู้ไม่ได้เลยแกต้องมาสักแปดคน <laughs> ถึงจะเอาชนะกองทัพ อ่านักดาบของฉันอันเกรียงไกรได้นะผม นี่เราไม่ได้ว่ะสงสัยเราต้องมีคนยักษ์สักคนหนึ่งว่ะเดี๋ยวมันไม่เท่เชื่อดินี่นะนี่นะนี่นะโอ้โหคนเดียวก็ขนมหวานนี่ครับลุมกันฟาดฟันจะจัดเลยทีเดียวนี่นะใส่ยับยับใส่ยับยับมันฟ้าจะตีเราได้ทีหนึ่งมันก็จะตายแล้วนะครับผมโอเคโอ้โหใส่ยับยับเอือ เรียกว่าลงไปนอนกองเลยทีเดียวอ่ะไม่มีคนเลยวะ <laughs> ไม่มีคนเลยว่ะเราก็จ้องจะจัดการมันนะผมไม่มีคนเลยว่ะสงสัยเราต้องมีอานุภาพคนยักษ์สักคนพระอาทิตย์ตกดินแล้วว่ะอุ้ยชนะแล้วว่ะอะไรวะเนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> โอ้ยนี่คงชุดสุดท้ายแล้วว่ะชิบหายแล้วจะจัดเลยทีเดียวเราต้องชนะแล้วว่ะ attack เลย attack กันซะหน่อยเดี๋ยวอุ้ย <laughs> กระโดดฟาดกันกลางอากาศชนะแล้วอะโถ <laughs> ให้มันได้อย่างงี้เด้เออตื่นตื่นตื่น สุดจัดเลยดิอ่ะนักดาบเต็มแล้วจริงๆด้วยนะครับผมอ่าผมจะไปอัพอะไรดีอะ อ่าผมว่าอ่าอัพนี่ดีฝ่ะสวยสวยสวยพี่สวยอ่ะอัพอันนี้นะผมแล้วก็ถ้าอัพหมวกอ่ะถ้าอัพหมวกจะเพิ่มพลังชีวิตนะผมถ้าอัพโล่ก็จะอ่าพลังชีวิตต่ออัตราการบล็อก สิบเปอร์เซ็นต์ นะผมแต่งั้นอ่าต้องบล็อกซะหน่อยโอเคสวยโลนจัดจัดอ่าไปลุยต่อ อ่ะผมก็เข้ามาไอเฮลแล้วนะครับผมไปลุยที่ไอเฮลกันดีกว่า <laughs> เอ่อคุณได้ค้นพบค่ายของผู้นำสูงสุดของศัตรูนะผมดังนั้นพวกนี้โร่อะไรจะสูงสุดแล้วนะผมมาเลย <laughs> ไอ้ผู้นำศัตรูอยากจะรู้เหมือนกันว่าจะเจ๋วแจ่มแค่ไหนเจอนักดาบของฉันที่สูงสุดในด้านอ่าในโซนะในโซโซโซไซตี้ <laughs> ไม่ใช่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องวิญญาณมาเลยโอ้โหสเปียดอนใส่หมวกสีทองเลยทีเดียวแม่งโคตรจัด <laughs> แต่ก็เท่านั้นล่ะเรามีถึงสามคนนะผมไม่กล้าทำอะไรเราอะเนี่ยโถ่มีสองคนก็ยังไม่กล้าเชื่อได้ กองทัพเรานี่มันเกรียงไกลจัดๆใครได้ยินชื่อนี่ก็หนึ่งขั้นขยาดเลยทีเดียวอ่ามันมีกี่คนแล้วอ่ะอุ้ยมันมีสองคนอุ้ยมันเริ่มมีนักดาบอ่ะอันตรายแล้วว่ะอันตรายเฮ้ยมันมาแล้วว่ะมันเอาจริงเหรอเฮ้ย ใจมันจะได้ไปแล้วว่ะ <laughs> เออมันจะได้ใจไปแล้วไม่ได้ไม่ยอมแพ้นะผมนี่แน่กระโดดฟันโล่ก็ให้นี่สุดจัด <laughs> ให้มันรู้กันไปว่าใครนี่มันแข็งแกร่งที่สุดในย่านนี้เรานี่มันนักเลงตัวจริงโอเค defense มันตายไปตัวหนึ่งนะผมเราไม่ตายเราแค่เลือดออกเฉยๆ <laughs> บอกแล้วยังไงล่ะเดี๋ยวมันจะต้องรอโอ้โหมันก็แม่งเก็บกองกำลังไว้ว่ะไม่ธรรมดาเราต้องมีคนขุดแร่ซะหน่อยนะผมรู้สึกว่า มันไม่ได้ว่ะมันไม่ได้เฮ้ยเอาอีกเหรอ แหม จิตใจมุ่งมั่นผูกพันรักใหม่ได้เลย <laughs> นี่นะกระโดดฟันก็ให้นี่กลัวไหมรู้สึกกลัวไหมฟันตูดมันไอชิบหายแล้วมันมีนักธนูด้วยเอ้ยโดนยิงเราตายไปตัวหนึ่งเนี่ยผมแต่ก็เท่านั้นแหละ เรียกว่าอ่อยอ่อยให้ก่อนอ่อยให้ก่อนเอ้ยเอาอีกเหรอได้เดได้เดจัดกันไปอืออุตส่าห์ว่าจะ เรียกว่าไม่อยากจะทำร้ายแล้วนะต้องทำซะหน่อยว่ะทุกคนนะโดยเฉพาะไอ้มือธนูนั่นวิ่งหนีไปแล้วไม่ได้ตามตามตามติดทุกสถานการณ์เอาเด้จะเอากันก็ได้นี่มา <laughs> หนีอ่ะหนีอ่ะเดี๋ยวเอ้ยเราก็หนีทีทีนี้เอื้อตายไปคน <laughs> เอ้ยธนูตามหลังเออตามตูดจัดจัดไม่ได้ว่ะนักดาบต้องมาแล้วอุ้ยเกือบตายว่ะโอ้โหให้มันได้อย่างงี้เด้ขุดเร็วรูดเร็วขุดเร็วอุ้ยเราก็ตายไปเยอะเหมือนกันนะอุ้ยมันก็พอมีกำลังแล้วว่ะชิบหายจะจัดเลยทีเดียวอย่างนี้เราต้องรีบสร้างแล้วอุ้ยมัน มัน อะไรวะเนี่ย <laughs> กวนตีนแล้ว <laughs> ไม่รู้จะพูดว่าไงดีกวนแล้วไงมึงนี่มันกวนแล้วไงโอ้ยไม่กล้านะผมเห็นกองกำลังของเรานี่มันแบบว่าอ่าเดี๋ยวผมนับอ่าคนขุดแรกก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดต้องเอาให้สูตรเอาให้จัดนะผมโอเคแล้วก็เราไม่สร้างอะไรเลยเราจะสร้างนักดาบกูจะผ่านเกมนี้ด้วยนักดาบเท่านั้น <laughs> เป็นอาอะไรที่เราตั้งปณิธานเอาไว้นะผมว่าเราจะผ่านไปโดยนักดาบเท่านั้นผมอยากรู้เหมือนกันว่าอ่านักดาบระดับ คือเป็นตัวแรกของเกมอะ จะสามารถที่แบบว่าเอาชนะแบบว่าทุกตัวในเกมนี้ได้หรือไม่นะผมทุกด่านเลยอะ <laughs> อยากจะรู้เหมือนกันแต่ผมว่าได้นะ เชื่อดิเดาเอาไว้นะผมอ่าถามว่าทำไมผมไม่นักธนูทั้งหมดนะผมนักธนูตอนซื้อทีแรกมันแพงนะผมแล้วเราจะเสียเปรียบนะเพราะว่าสามร้อยเนี่ยสามร้อยเนี่ยมันสร้างนักดาบได้สองตัวครึ่งเลยนะ <laughs> เออเจ๊งสองตัวอ่าค้อนเลยนะนะอืมเกือบสามตัวโอเคดังนั้นสร้างนับดาบให้เยอะสร้างให้ไวสร้างให้จัดเอาแด้มันยังไม่มีพ่อมดยังไม่เท่าไหร่นะผม จัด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 เอาแด้ เดี๋ยวเราจะออกไปถล่มมันนะผมด้วยพละกำลังที่เรามีเนี่ยแหละ <laughs> อุ้ยมันติดสร้างอยู่เยอะเลยอะ อย่างนี้ต้องรอจะจัดเลยทีเดียวอ่าเต็มหรือยังยังนะผมสี่สิบแปด ตอนนี้เรายังขาดโอ้ยอยู่ครึ่งหนึ่งเลยอะกำลังยังขาดอยู่ครึ่งหนึ่งเลยอะยังไม่ออก <laughs> โอเคขาดแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะผมโอเคเต็มละห้าสิบแล้วนะผมรอสร้างออกมาสิบแปดตัวนะผมดังนั้นเดี๋ยวจะบุกแล้ว เดี๋ยวจะทะยานขึ้นสู่ดวงดาวแล้วนะครับผมก่อนที่พ่อมดมันจะออกมานะผมไปเลย Attack ไม่ยอมไม่ยอมไม่กล้าเรียกพ่อมดออกมาหรอกตายอุ้ยโดนยิงเจ็บปวดแต่เท่านั้นแหละโอ้โหมีคนตายก่อนถึงด้วย <laughs> มีคนตายก่อนมาถึงด้วยโอเค ซัดให้แหลกมีเท่าไหร่ใส่ให้เต็มแม็กนี่แน่จัดเข้าไป ซัดซัดซัดไม่ได้แล้วว่าหนีหนีโอ้ยมันมีคนยักษ์ด้วยอะชิบหายจะจัดเลยเดียวซื้อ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 อุ้ยหนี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 อุ้ยกองกำลังมันเยอะมากเลยอะเดี๋ยวรอปะทะกันตรงกลางนี่เลยนะผมบวกไม่ยอมแพ้ attack นี่นะมีโล่ใช่ไหมอุ้ยนักธนูสาวเยอะเลยเราเสียเปรียบนะผมอาการนี้แต่ว่าเท่านั้นแหละสาวเข้าไปอุ้ยมันมีพ่อมดด้วยแต่ไม่กลัวไล่ลุกไล่เพราะว่าประชากรเราเยอะมากนี่นะไล่โอ้โหฟันดากจะจัดอ่ะ <laughs> อุ้ยมีพ่อมดอยู่แนวหลังด้วยอุ้ยเราเจ็บนะเนี่ยจุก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 แต่เท่านั้นแหละเดี๋ยวเราเออคนยักษ์ก็ล้มหนาวแล้วถึงแนวหลังแล้วผมมือธนูก็ยังต้องไปโอเคพ่อมดหลวงหลวงให้ถึงหลวงให้ถึง เรานี่มันสายนี่เลยทีเดียวสายป่าต้องล้วงให้ถึงโอเคหมดเรียบร้อย <laughs> ชนะได้โดนละม่อมนะผมโอเค ทีเดียวตายเลี่ยมไม่เหลือ สุดจัดสุดจัดอ่ะก็ได้มาอีกสองอันนะผมผมก็จะเอาเป็น อ่าสงสัยต้องพ่อมดมามาจิกไข่ต้องมาก่อนว่ะโอเคแล้วก็อ่า ต้องมีหมวกซะหน่อยเดี๋ยวไม่เท่ <laughs> ต้องมีหมวกซะหน่อยเดี๋ยวไม่เท่มึงก็ไม่ได้ใช้เลยแล้วก็อ่าต้องมีหมวกซะหน่อยอ่าเดี๋ยวผมจะไปจัดการที่นี่ก่อนนะผมถ้าเราไปที่ทะเลทรายที่สุดท้ายคือเราจบแล้วครับผมดังนั้นก็เลยต้องมาตามเก็บอ่าแคมป์ค่ายคนงานก่อน <laughs> ชนเผ่าที่ซ่อนตัวอยู่ลึกในไฮเทลนะผมและเรียกตัวเองว่าอะไรสักอย่างนี่แหละพวกเขาได้ครอบครองพลังเวทมนต์แห่งน้ำแข็งเอาไว้นะผมพวกเขาขู่ว่าถ้าผู้ใดต่อกรกับพวกเขาถูกแช่แข็งตายอ่าความพ่ายแพ้ไปตลอดกาลนะผมนั่นมึงจะขังกูในความพ่ายแพ้ตลอดกาลเลยเหรอมันก็เกินไป <laughs> skill น้ำแข็งต้องเป็นของฉันเอ้ย หมวกมันเท่มากเลยว่ะเหมือนมีดอกไม้อะไรดอกหนึ่งด้วยแต่ว่าไม่กลัวอยู่แล้วฟันสโล ยังไงก็สู้โซไม่ได้เดี๋ยวจะดูดเลือดได้หมดเลยทีเดียวอ่าเรามีสามตัวเฮ้ยมันมีนักธนูด้วยว่ะมันน่ากลัวตรงนักธนูนี่แหละนะไอ้เผ่าเนี้ยพูดตรงๆเลยดีฝ่าหนึ่ง ต้องสร้างคนขุดแร่ก่อนอ่าอีกสักสองคนนะผมแล้วจากนั้นเดี๋ยวจะเอาให้ตึงเป๊ะเลยไม่ได้ว่ะจริงๆอืมมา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  เราต้องแอร์อุ้ยขุดช้าจริงเลย <laughs> เรามีสี่ตัวก็จริงแต่โอ้โหมันมีนักธนูสองตัวแล้วล่ะเผ่านี้มันน่ากลัวตรงนักธนูเนี่ยครับผมเห็นไหมคนที่อยู่ข้างหลังนี่ตายอ่าโดนแช่แข็งทั้งนั้นเลยนะผมเป็นไอติมเลย <laughs> โอเคอ่าสร้างนักดาบขึ้นมานะผมอ่ามันก็จะพยายามสร้างนักธนูอ่ะเห็นไหมมันกะว่าตะกี้ตะกี้เราก็เจอนักธนูนะแต่นักธนูทำอะไรเราไม่ได้นะผมเพราะว่าอ่าเราเยอะมากเราใช้อาศัยการเป็นเด็กช่างนะผม <laughs> เรียกว่าเด็กช่างนะผมแล้วก็อ่ามีแฟชั่นที่แบบว่าทันสมัยว่าไงเรื่องมีเท่านี้แหละดังนั้นมันจะทำอะไรเราไม่ได้นะผมโอเค เดี๋ยวเราจะต้องอ่าสร้างคนขุดแร่อีกสักสองคนว่ะนะผมว่าจำเป็นมากเลยคนขุดแร่เชื่อดิ นั้นอ่ามีสี่แล้วนะแล้วก็สร้างอีกตัวหนึ่งเป็นห้านะผมแล้วก็สร้างอีกตัวหนึ่งเป็นหกนะผมแล้วก็อ่าพอก่อนพอก่อนเอาสักหกคนนะผมกำลังสวยแล้วแหละสำหรับอ่าแร่ของเราเพราะแร่เรามีแค่สี่หลุมเองเอาแค่หกพอ <laughs> เอาแค่หกพอโอเคเดี๋ยวมันจะไปฝึกขุดฝั่งนู้นได้นะผมดังนั้นเอาแค่หกพอทุกคนอ่าวินักธนูเพียบเลยอะ อย่างนี้เราเสียเปรียบเหมือนกันนะเนี่ยแต่ว่ามันไม่มีตัวดันไงมันไม่มีตัวเต้งไงเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยววิ่งเข้ามานะตูมเรียบร้อย <laughs> เรียกว่าเรียบร้อยเลยทีเดียวดูซิมันจะกล้าเข้ามาไหมมันไม่มีแท้งมันไม่มีแท้งดังนั้นอุ้ยมันมีแท้งตัวเดียวแท้งวิดพื้นดังนั้นน่ะมันได้อย่างงี้เนี่ยโอ้โหมันโชว์ความสามารถต่อหน้าเราอย่างงี้ได้ไง ยอมแพ้ไม่ได้นะอาการนี้รู้สึกว่าเราจะต้องเอาจริงเอาจังกันซะหน่อยนะผมอ่าผมก็ได้คนมาครึ่งกองทัพแล้วนะจากห้าสิบนะผม <laughs> แต่เตรียมตัวเตรียมใจเลยอย่างฉันก็วิดพื้นเป็นการโชว์ความสามารถสูงสุดเดี๋ยวผมกะถล่มตุ้มเดียวให้แบบแบบว่าลาบไปเลยนะผม อ่าดูดูดูก่อนดูก่อน <laughs> ต้องดูก่อนอุ้ยฝั่งนู้นอุ้ยมันหยุดสร้างแล้วเหรออ่ะโถเอ้ยได้แค่นั้นเองผมว่ามันอาจจะสร้างอะไรที่แบบว่าใหญ่โตมโหฬารแล้วก็น่ากลัวฝั่งนี้มีสิทธิ์ว่ะมีประเด็นมีประเด็นแต่ว่ารอก่อนนี่ดูกองทัพของฉันซะก่อน แกรู้สึกหนาวเย็นในจิตใจหรือไม่ล่ะ <laughs> ถึงแกจะใช้ skill น้ำแข็งก็ตามแกจะทนความเย็นอันนี้ได้ไหมรู้สึกขนลุกซู่ขึ้นมาบ้างไหม <laughs> เตรียมตัวเตรียมใจได้เลยเดี๋ยวฉันจะบดขยี้แกอยู่นี้เฮ้ยมันมีพ่อมดแล้วว่ะชิบหายแล้วอันตรายตรงมีพ่อมดเนี่ยแหละเอ่อมีพ่อมดน้ำแข็งว่ะเออไม่ได้แล้วเราต้อง attack แล้วนะผมจะให้แทงมันมาจัดการเรางี้ไม่ได้แล้วนะผมมาจัดการจะให้มันยืนแทงต่อไปไม่ได้เลยบวก บวกบวกจัดจัด มาเป็นไงล่ะล้วงแนวหลังให้หมดเอาไม่ให้เหลือโอเค โอ้โหเรื่องวิ่งหนีพวกมึงเก่งจริงๆอ่าหนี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 โอ้ <laughs> อาศัยตอดไปเรื่อยอุ้ยเราตายว่ะเราตายว่ะอุ้ยอุ้ยตายเหมือนกันนะเนี่ยบาดเจ็บล้มตายให้มันออกมาก่อน <laughs> พอหมดมันก็ตายไปแล้วนะครับผมอ่ายังเหลือแท้งตัวหนึ่งว่ะได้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 เดี๋ยวจะทำการขยี้นะครับผมบทขยี้ทันทีเลยไม่ให้มันสร้างพ่อมดได้เลย <laughs> มันมีพ่อมดออกมาพอดีจัดการมันโอ้โหแนวหน้าเราโดนแช่แข็งยับยับ แต่ว่าแนวหลังก็พร้อมเผชิญหน้าแล้วนะครับผมโอ้โหระเบิดดังตูมโอ้ยวิ่งหนีจัดๆเลยโอ้โหไม่ได้เรื่องฟันให้หมดฟันให้แหลกเล่นพ่อมดมันก่อนไม่ให้หนีได้โอเคไม่สนแล้วนะผมทะลุยทะลวงทะลวงจัดๆโอเคบวกกันตรงนี้แหละให้มันรู้กันไปว่าใครมันแข็งกร้าวกว่ากัน บวกยับยับเรียกว่ายับ เรียบร้อยโอ้โห ชนเผ่าน้ำแข็งอ่ะเรียบร้อยวูบวูบเดียวเลยอ่ะ เรียกว่าตายในวินาทีเดียวเลย ได้กล่องด้วยอ่ะผมเจ๋วแจ่มสุดๆอ่ะก็ได้กล่องนะผมไปที่อ่าร้านค้าก่อนกันแล้วกันแล้วก็ไปที่หีบนะผมมาเปิดกล่องกันดีกว่าดูซิว่าเราจะได้อะไรนะผมอ่ายังไม่ซื้อโถจิตใจยากจน <laughs> อ่ะปัด ต้องได้ skin แท้ๆมั้งอ่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ย อ้า เอามาทำไมเนี่ย <laughs> ให้มันได้อย่างเงี้ยเด้อ่ะ มาต่อไปนะผมที่สี่นะผมมาลุยกันดีกว่านะ ก็อ่าทองอีกแล้วนะผมอ่ามีเป้าหมายอ่าทองจำนวนมากนะผมทรัพยากรอันมั่งคั่งของพวกเขาช่วยให้อินาโมต้าเจริญรุ่งเรืองนะผมและรวมกันเป็นหนึ่งได้นะผมอาวุธแล้วก็อ่าพางน้ำหนักเบาของพวกเขาจะช่วยให้พวกเขาเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วและสร้างกองทัพได้เร็วขึ้นนะผมอ่ายึดครองทองนะผมไม่ได้ว่ะทองมันต้องมาว่ะวันนี้ ได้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  <laughs> ยึดทองคอทองใช่ไหมเดี๋ยวฉันจะครองทองให้หมดเลยเรียกว่าบวกจัดจัดนักดาบเราวิ่งมาแล้วนะผมของมันยังไม่มีว่ะโอเคเสร็จเราได้เสร็จโกอย่างเงี้ย <laughs> ลุยเลย attack อย่างเดียวไม่สนใดๆทั้งนั้นทองต้องเป็นของฉันนี่แน่ฟันก็ให้ <laughs> นี่แน่กระโดดฟัน สงครามมันเริ่มขึ้นต้นแล้วไงล่ะให้มันรู้กันมั่ง จะไม่มีใครยอมใครเด็ดขาดเรื่องเงินทองนี่เพราะว่าสงครามมันเริ่มต้นขึ้นแล้ว <laughs> นี่นะฟันยับยับนี่นะต้องได้คนขุดแร่ไปสองคนนะผมนั่นลุม <laughs> เรียกว่าขี้โกงสุดๆเดี๋ยวให้มันเข้ามาแหละตรงกลางก่อนตรงกลางก่อนอ้าวบวก attack ให้เข้ามาตรงกลางก่อนบอกแล้ว <laughs> บวกนี่นะอย่างน้อยๆต้องได้คนขุดแร่สักห้าคน พูดเลยอาการนี้อือหืออือหือยับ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 ได้คนขุดแร่แบบยับยับ <laughs> เรียกว่าเก็บคนขุดแร่มันก่อนนะผมโอเคนี่กระโดดฟันกระโดดจ้วงจัดจัด ตามตามไปเก็บอือหือเรียกว่าฝั่งนู้นทำอะไรไม่ได้เลยอะทุกคน <laughs> อ่าชนะแน่ๆเอ้ยโอ้โห เรียกว่า อย่าอย่าให้พี่แบบต้องต้องเอาจริงขึ้นมา <laughs> เรียกว่าเด็กเร็วสุดๆอือเอ้ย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 มันเริ่มมีผู้คนเว้ยมันเริ่มมีผู้คนกลับก่อนกลับก่อนกลับก่อนอันตรายยังไงมันทำอะไรเราไม่ได้มันขุดทองไม่ได้นะผม <laughs> โอ้ยธนูตามตูดมาตายห่าทันทีเลยกูเออเห็นไหมมันขุดทองไม่ได้เลยนะผม ฝั่งเราเนี่ยเรียกว่าแข็งมาก แข็งตึงแข็งตึงใครจะมาแย่งทองตรงนี้ไม่ได้นะผมไม่ให้แย่ง <laughs> พูดเลยว่าไม่ให้แย่งตายซะนี่แน่ซัดแหลกก็ให้แล้วไม่เหลือแน่มึงคนขุดแร่ <laughs> เรียกว่าจัดการไม่ให้เหลือโอเคไม่ให้กลับแล้วทีนี้หมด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 ไหมคนสุดท้ายกลับไปได้ไหมได้นะผมแต่ว่าไม่เหลือแล้ว <laughs> เรียกว่าต่อสุดๆกลับก่อนกลับก่อนอุ้ยพวกมันเยอะมากพวกมันเยอะจะจัด กองกำลังเราจะไม่ไหวนะผมโอ้โห spear ต้นเต็มเลยทีเดียว น่าจะสู้ได้นะใจเย็นสู้ attack มีไม่กลัวบวกจัดจัด <laughs> ให้มันรู้กันไปคนขุดแร่แล้วก็ขุดเข้าไปเอาแล้วโอ้โหเห็นถึงความได้เปรียบของเรานะผมเริ่มบาดเจ็บล้มตายนี่แน่เจ้าพวก spear ตันแล้วเจออย่างนี้ก็ไปเป็นยังไงล่ะ ปฏิทานเด็กช่างมันร้ายแรง <laughs> เมื่ออย่าอยู่เลยอย่าอยู่เลยมานี่แน่ฟันคนขุดแร่ไม่ให้เหลือไม่ให้เหลือหรอเอาเซ่ใครจะออกมาท้าดวลก็ได้ทั้งนั้นแหละ หูฝั่งมันเก็บแร่ไม่ได้เลยนะผมดังนั้นก็เลยหมดแล้วแพ้ <laughs> โอเคผ่านไปด้วยดีเลยอ่ะ แจ๋วแจ่มสุดๆโอ้โหโอ้โหได้แต่ของ สุดจัดเลยเยง อ่ะผมว่าผมก็ได้กล่องมากล่องหนึ่งนะตะกี้ที่เห็นแวบๆนะผมหนึ่งหีบโอเคมาเปิดหีบกันดีฝ่า ปัด แฟน เอ้ยเอ้ยอ้า ได้เสื้อกระดูกอ่าโคตรเท่ อ่าได้นักดาบเสื้อกระดูกนะผมไปที่อ่าไปที่คลังนะผมแล้วก็ไปที่อ่า skin นะผมแล้วก็วินักดาบผมได้เสื้อกระดูกอะโอ้โหแม่งสุดจัดอะดูเสื้อกระดูกดิโอ้โหเท่ว่ะ <laughs> พูดเลยว่าเท่ว่ะแต่ว่าผมว่าอ่าเสื้อโซ แจ๋วว่ะนะถ้าพูดถึงตรงๆเฮ้ยหรือจะลองใส่ดูวะ ไม่ได้ว่ะเราต้องลองใส่หน่อยไม่ได้แฟชั่นมันต้องมาวะ <laughs> แฟชั่นมันต้องมาวะโอเคไปลุยต่อนะผม ไปดิ อ่าเราก็จะไปที่ห้านะผมดูซิว่าเสื้อกระดูกนี่จะเป็นเช่นไรนะผม skill นี้นะผมอ่าชนเผ่าอสูรลาวาที่อันตรายนะผมซึ่งรู้จักกันในนามของไอ้นี่นะผมอ่าก็มีอาวุธที่ทรงพลังแหละอ่าแล้วก็อ่าผ่านการหลอมเวทอัคคีนะผมเข้ากับหินและดินแดนของพวกเขานะผมโอ้แม่งมีการหลอมวงหลอมเวทด้วยอ่าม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 า <laughs> อยากจะรู้เหมือนกันระหว่างเสื้อกระดูกกับอ่า ผมว่าไม่น่าสู้ได้ว่ะกระดูกกับไฟเนี่ย นะ <laughs> อุ้ยแต่ดาบมันเท่มากเลยผมชอบดังนั้นก็เลยต้องเอาซะหน่อยนะผมก็ถือแพ้ปิดท้ายก็ได้โถเอ้ยแค่นี้เองนิดๆหน่อยๆเฮ้ย ฝั่งนั้นมีสเปียดอนแล้ววะชิบหายแล้ว อ่าฝั่งนู้นก็ จะมีอ่าเผาไหม้นะผมดังนั้นอ่า skill ลุกไหม้เนี่ยเราจะเสียเปรียบเพราะว่าตัวเราเองไม่ได้เอาโซมานะผมโซนี่มันดูดเลือดนะผมดังนั้น <laughs> มีเปอร์เซ็นต์แพ้เหมือนกันนะเนี่ยมันมาแล้วว่าโอเคถ้าจะบวกกันก็ได้มาเลยโอ้โหเราไม่มี skill heal แล้ว <laughs> เรียกว่าแย่แย่สุดๆเลยทีเดียวไม่ไหนอ่ะไม่มี heal ก็ไม่เป็นไรหนีก่อนหนีก่อน defense ก่อน defense ก่อนให้มันเข้ามาใกล้ๆในระยะเราก่อนนะผมโอเคมันไม่มาวะ <laughs> มันไม่มาก็ถือว่ารอดตัวไปโอเคอ่าเรามีคนขุดแร่สี่คนแล้วนะผมห้าโอ้โหได้ห้าเองโถ่เอ้ยกะว่าเอาสักหกคนนะผมโอเค มันคงไม่มีพ่อมดหรอกมั้งตะกี้แต่มันพูดถึงเวทหลอมรวมนะอ่าอาจมีสิทธิ์มีสิทธิ์อาจจะมีพ่อมดได้ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยๆไปก่อนใจเย็นๆ <laughs> หนึ่งสองสามสี่ห้าหกคน อ่ามีหกแล้วนะครับผมโอเคดังนั้นซื้อนักดาบเพียวๆ <laughs> อยากจะรู้เหมือนกันว่าเสื้อกระดูกกับเสื้อลาวาใครจะเจียวแน่กว่ากันนี่มันเป็นชุดคอสเพย์ของแมงมอสเลยนะ <laughs> เรียกว่าเอาจากกระดูกช้างแมงมอสกระดูกทีเร็กเลยนะผมเอามาประกอบกันดูซิว่าจะเอาชนะฝั่งนู้นได้ไหมโอเค มา อาจจะแพ้ส่งท้ายก็ได้ว่ะมีประเด็นนะเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้วิมันก็สร้างแต่นักธนูอ่ะนักเออแต่นักธนูก็มี skill เผาไงอ่าเวลามันยิงตกใส่หัวใครมันก็เผาคนนั้นแหละโอเคก็ขนาดดูดิพระอาทิตย์นี่ยังภูเขาไฟจะระเบิดเลย <laughs> เอ้ยดูดีๆนะเผื่อมีพ่อมดออกมานะผมเฮ้ยมันเล่นแล้วว่ะ งี้ก็ได้ดิงี้ก็สวยโลนะเด้มาโอ้โหสีแดงกับสีขาวเด่นเป็นประกายฟันก็ให้เอ้ย ฆ่าใครได้แล้วก็จะมีไอ้นั่นโผล่มาว่ะซอมบี้ แจ๋วสุดแจ๋วสุด ให้ซอมบี้ไปจัดการพวกมัน <laughs> อุ้ยถ้าฆ่าใครได้ซอมบี้ก็ออกมาว่ะว้ยอย่างนี้นี่เอง อ๋ออย่างนี้ก็มีเวลาจะจัดเลยดิโอ้โห <laughs> มีเวลาสร้างจัดจัดอะโอเคโอ้โหมันกลัวเผ่าซอมบี้ของเรานี่ว่ะนี่แน่ฟันเขาให้หืมพอใครตายเอ้ยมันมีคนยักษ์ด้วยนี่ว่ะชิบหายแล้ว แย่แล้วเราไอ้ตายแล้วยังไงต้องบวกคนยักษ์ก่อนคนเราเหลือน้อยมาก สร้างไม่ทันแล้วนะผมไอ้นักธนูมันแข็งแกร่งมาก ชิบหายแล้วซอมบี้โก้ <laughs> เออประมาทเกินไปผมไม่คิดว่ามันจะมีคนยักษ์นะผมเออรู้งี้บวกให้หมดดีฟ้าทีแรกอ่า มามามาเอ้ยแย่แล้วแย่แล้วมันมีคนยักษ์ด้วยมีนักธนูเต็มเลยอ่า defense defense ไม่ไม่ไม่กลับก่อนกลับก่อนกลับก่อนผมว่ากลับก่อนดีฟ้ากลับก่อนกลับก่อนกลับก่อนถ้าขืนสถานการณ์นี้แย่นะผมกลับก่อนกลับก่อนแล้วก็สร้างสร้างคนให้เยอะสร้างคนให้เยอะสร้างคนให้เยอะเดี๋ยวออกมาทีเดียวนะผมโอเค ยิงมันไว้ก่อนยิงมันไว้ก่อน อือหือมันทุบสองที ชิบหายแล้วโอ้ย โอ้โหทุบจัดจัดโอ้ยไม่ไหวแล้วโอ้โหสร้างช้าเหลือเกินพังก่อนอาการนี้ออกมาเลย เจ้าพวกบ้าเออ บวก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 โอ้ยตายแล้วพังแน่ <laughs> โอ้มันมี skill ลุกไหม้ด้วยอ่ะโอ้โห สู้ไม่ได้นะผมถ้า skill โซสู้ได้แน่เออ ซอมบี้ออกมาตอนนี้จะทันไหมบ้านกูจะพังแล้วเนี่ย <laughs> ไอ้ซอมบี้ออกมาไม่ทันแล้วนะผมบ้านพังไปก่อนเออ เออแพ้ <laughs> เออ อ่ะก็ยังไงก็แพ้ไปแล้วนะผมหนึ่งยกนะก็ถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยก็แล้วกันนะผมเพราะว่าคลิปวิดีโอก็เริ่มจะยาวแล้วแล้วก็รู้สึกมันแล้ววิ skill กระดูกก็ดีเหมือนกันนะแต่ว่าผมชะล่าใจไปหน่อยก็เลยแพ้นะผมอ่ะไปจริงแล้วนะผมฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะและอย่าลืมอย่าพลาดเลยฝากกดกระดิ่งด้วยทุกคนส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะผม See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปละไฟ